ชุด3ตัว2ตัวบนล่างอาจารย์เต้ยอาจารย์บอลอาจารย์นรากฤตอาจารย์เต้ยเข้า97เปิดซองลับฟันเจาะรัฐบาลไทยงวดวันที่16ธันวาคมปี2566สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกช่อง FC ของแม่เหมยแชร์ข่าวแชร์หวยทุกๆคนนะคะวันนี้ก็3แนวทาง นะคะ3อาจารย์มาแบ่งปันให้ทุกคนได้รับชมกัน ได้นำตัวเลขไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคในงวดวันที่16นี้นะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วย ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ไปชมตัวเลขของอาจารย์เต้ยกันนะคะทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลางวดที่ผ่านมานะคะก็เข้าไปที่ชุดตัดนะคะทุกคน97นะคะ งวดนี้ก็ปล่อยมาแล้วนะคะทุกคนซองรับ16ธันวาคม อาจารย์บอลก็ฟันไปที่4ชุดตัวเจาะ2ตัว45 47 40 92ชุด3ตัว651ชุดหมัดเดียวนะคะก็คือ9229นะคะ ชุด3ตัว651นี้ก็ตัดเล่นด้วยนะคะทุกคน65 51แล้วก็61นะคะ งวดที่แล้วก็มาในชุด3ตัวนะคะตัดเล่นก็ได้โชคได้ลาภกันไปนะคะ สำหรับแนวทางอาจารย์เต้ยก็ มีเพียงใบนี้ใบเดียวนะคะทุกคน ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ติดตาม แล้วก็จัดตามนะคะแนวทางก็เดินดี นะคะงวดที่ผ่านมา ไปกันต่อนะคะที่แนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์บอลนะคะ อาจารย์บอลงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะคะทุกคนก็นำมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดงวดนี้อาจารย์บอลฟันไปที่2ชุดตัวเจาะ2ตัว20 24 25 27ชุด3ตัว2 2 4ตัดเล่นนะคะ22 24อาจารย์บอลก็ฟันไปที่27นะคะตัวเลขก็ไม่เยอะนะคะทุกคนแนวทางของอาจารย์บอลสำหรับแนวทางฮานอยนะคะหวยลาวก็ติดตามกันที่ชุมชนนะคะแนวทางอาจารย์ก็เดินดีนะคะทุกคนสำหรับฮานอยแล้วก็หวยลาว ก็ขอขอบคุณแนวทาง อาจารย์บอลนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์นรากฤตนะคะ ที่ปล่อยออกมาก็จะเป็นเลขฝันของอาจารย์นรากฤตนะคะ ในงวดวันที่ 16 ธันวาคมนะคะ ตัวเลขก็สวยเลยทีเดียวนะคะ รีบไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะ เลขฝันนะคะทุกคน 911104 แล้วก็ 36 นะคะ ก็ขอขอบคุณแนวทางทั้ง 3 อาจารย์นะคะสำหรับชุดเต็มของอาจารย์นรากฤตก็รอก่อนนะคะทุกคน ท้ายนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอให้ทุกคนเฮงปังถูกรางวัลต้อนรับปีใหม่